สวัสดีครับ วันนี้คนสร้างบ้านคนสร้างฝันครับ มาเบิงเห็ดทอครับ <laughs> ทอแท่งน้ำน้ำหยศครับบ่แม่นทอเลี้ยงหนูนะครับมันนี่ทอน้ำหยศครับ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะ นี่ครับ แท่งน้ำครับ ระบบน้ำฉาบข้างใน ฉาบข้างในครับ ให้น้ำอยู่ มันสิอยู่บ่อยู่ครับบ่เคยเฮ็ดคือกันแหละครับนี่ โดยช่างลักเพิ่นว่า อยู่แน่นอนเพิ่นว่านะ รับประกันเพิ่นว่าคันบ่อยู่สิมาเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นว่า
จ้างนะ
<laughs> นี่ครับระบบน้ำครับต่อน้ำไว้แล้วครับใส่หัวน้ำหยศครับ ตอนนี้บ่ทันได้ใส่ครับเราก็ต่อไว้หัวน้ำหยศบ่ทันเสียบ วันว่างครับ ว่างจากงานมาทำเกษตร